ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นครั้งแรกของประเทศไทย ที่ไม่มีวันสงกรานต์ และเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศไทย ประกาศให้ห้ามขายเหล้า แอลกอฮอล์ ถ้าอยู่ภายนอกร่างกาย จะเป็นตัวฆ่าเชื้อ โดยเฉพาะฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดี แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเผื่อมาเป็นส่วนผสมของเหล้า หรือสุรา ผู้ดื่มเข้าไป ก็จะทำให้ร่างกายอ่อนแอ ไม่สามารถที่จะป้องกันต้านทานกับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ ช่วงนี้ครับถือว่าเป็นนาทีทอง ของนักดื่ม เพราะประเทศไทยได้ประกาศห้ามขายสุรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดเดือนเมษายนแล้ว ก็เป็นโอกาสทองที่ท่านจะ ทำดีให้กับประเทศไทย ง่ายๆ งดเหล้าซะ ห่างจากเหล้าหรือตัดขาดจากการดื่มเหล้าเลย ยิ่งเป็นการดี เพราะเหล้า จะเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ และเป็นสาเหตุของการติดเชื้อไวรัสได้อย่างง่ายดาย ผลดีก็คือจะลดภาระ ให้กับบุคลากรทางด้านการแพทย์ ซึ่งทำงานหนักมาก ในการต่อสู้กับเชื้อไวรัสโควิดในครั้งนี้ ทำดีทำได้ง่ายนิดเดียวนะครับ ช่วงนี้ ตัดขาดจากสุราซะ สำหรับคนที่เป็นคอเหล้านักดื่มทั้งหลาย งดเหล้าสู้เชื้อเพื่อชาติ คุณทำได้ และเมาไม่ขับเพื่อลดอุบัติเหตุให้กับประเทศไทย คุณทำได้